ครับ ตอนนี้มาดูงัวบ้าน อะไรบ้านสวนผัก
สวนผักนี่สวนผัก
นะครับอยู่กับ
ชุมชนสวนผัก
มีงัวลุงมีงัวจักตัวครับ
24ตัว
24ส่วนมากพันธุ์ประมาณขาวประมาณแดงใช่ไหม
ลูกกระสุนนี่แหละ
ลูกผสมบ้านเอง
ลูกขึ้นมาเลยไม่มีเลือดลอยแล้วก็
ครับงัวอย่างไร ตอนนี้ก็มาช่วงนี้ก็เลี้ยงลำบากเนาะก็มันเขาไถนาทำอะไรกันหมดแล้ว
ยาก
ก็ได้นิดหน่อย
ไปกัน อยู่หรอนี่แหละ ในทุ่งไอ้โอ้ยกว้างกิน
เอาในช่วงไอ้โค้งหงนี่
ทุ่งนี่ดิตอนตกหนองจิกตะกึ่งนี่ดิ
อาจจะเก่งแล้ว
วานเมื่อกี้เจ้ามันก็ไปลุยเขาเขาของเขาเขาจะว่าไงนะคนรู้จักกันเนาะ วานก่อนงอกก่อนเขาเนาะ
<laughs> อ๋อ
วานเจ้าเดียวเนาะอยู่กลางทุ่งเนาะ
อ๋อ
นี่จะรู้ว่าผมอ่ะประมาณ พูดเรื่องอะไรเนี่ยหัวกันเลี้ยงหัวผูหัวไรทุ่งเนี่ยเขาเรียก
อะไรทุ่งครับ สนใจก็มาซื้อมาหาเนาะ มาดูได้ มีหลายตัว โอ้โอ้ ลุง
ดูได้ไม่ว่าแล้ว
<laughs> ครับมาดูมา
แต่ราคามาได้เลย
ครับ ลุงก็ นะครับบ้าน แถวนี้ครับ อันสวนผัก เต็ม20กว่าตัว ครับดีครับ